ก็คงจะพูดเหมือนกับท่านนบีเมื่อมีคนไปถามช่วยเช่นเดียวกัน ว่าโปรดบอก โปรดบอก บางสิ่งแก่ข้าพเจ้าโดยที่ข้าพเจ้าจะไม่ขอถามใครอีก จะได้นำไปทำการปฏิบัตินบีก็บอกว่า กุล อามันตุบิลละ ซุมมัสตะกิม ท่านจงกล่าวว่าพระผู้อภิบาลของเราคืออัลลอฮ์ ต่อมา ท่านก็ดำรงตนอยู่อย่างมั่นคงในศาสนาซุมมัสตะกิมยืนหยัดสม่ำเสมอเรียกว่าใน ดาลิลุลฟาลิฮีนแปลว่า อิสติกอมานี่แปลว่านิซอมุลอุมูรคือมีระเบียบ ระเบียบปฏิบัติในชีวิตของตนเองสอดคล้องกับหลักการของศาสนาด้วยความเคร่งครัดจบกระบวนความเรามีทั้งอีมานเรามีทั้งการปฏิบัติดีไปในเวลาเดียวแค่สองคำกุลอามันตุบิลละซุมมัสตะกิม ข้าพเจ้าศรัทธาในอัลลอฮ์ ต่อมาก็จง ดำรงอยู่ยึดอยู่อย่างมั่นคงในศาสนา